สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การเงินหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าช่องเรานะครับ ไม่ได้เป็นกูรูไม่เป็นอะไรนะครับ แต่แค่อยากจะ มาเล่าสู่กันฟัง บางทีก็อ่านมา บางทีก็จำเข้ามานะครับ ก็ มาเริ่มที่หัวข้อแรกเลยครับ อยากจะชวนมาเก็บเงินก้อนแรกกัน แล้วเงินก้อนแรกที่เราควรจะเก็บ คือเงินอะไร เก็บยังไง แล้วควรจะเก็บเงินไว้ที่ไหน สิ่งที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องนี้มีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับ พูดถึงเนี่ยก็คือเราเรียกมันว่าเงินสำรองฉุกเฉินนะครับ ทุกคนเรียกมันอย่างนี้แหละ ไม่ใช่เราหรอก เงินสำรองฉุกเฉินก็คือเงินที่เราเก็บไว้เพื่อใช้ในยามที่เกิดเหตุการณ์ไม่ปกติ พูดง่ายๆก็คือหลักๆก็คือเหตุการณ์ที่รายได้เรามันไม่เป็นอย่างที่หวัง หรือว่ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินอื่นๆ เช่นรถพังบ้านพังอะไรก็แล้วแต่บุคคลครับ แต่เราจะใช้มันเมื่อยามฉุกเฉิน หรือยามที่จำเป็นมากๆเท่านั้น ข้อดีของเงินสำรองฉุกเฉินคืออะไร ก็คือการที่เรามีเงินก้อนนี้หนึ่งเมื่อเกิดวิกฤตเราจะรอดนะครับ เราตกงานหรืออะไรก็ตาม เราจะมีเงินใช้ เพราะเรามีเงินก้อนนี้คอยช่วยเหลือเรา ซึ่งแน่นอนนะครับ เมื่อเรามีเงินก้อนนี้มันก็จะช่วยเราเนี่ยลดความกังวลในการ ใช้ชีวิตหรือการลงทุนหรืออะไรก็ตาม เพราะว่า เราจะไม่กลัวเวลาที่วิกฤตเกิดขึ้นกับเรานะครับ ส่วนข้อที่สามเนี่ยมันจะเข้าไปในทางการเริ่มลงทุนแหละ ก็คือมันจะทำให้เงิน เก็บหรือเงินเหลืออะไรก็ตามที่เรามีหลังจากนี้มันเป็นเงินเย็นนะครับ ก็คือ เราไม่จำเป็นต้องใช้มัน เพราะว่าเรามีเงินสำรองฉุกเฉิน สำหรับใช้อยู่แล้วนะครับ และ เงินก้อนนี้จะทำให้เราได้เปรียบในบางสถานการณ์ อย่างเช่น การที่เราจะหางานใหม่อย่างเงี้ย เราสามารถ รอได้นะครับ แต่ถ้าคนไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ย มันต้องหาให้ได้ก่อนแล้วค่อยลาออกอะไรเงี้ย หรือเราเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่อยากทำงานแล้ว เราสามารถลาออกมาได้ก่อน แล้วค่อยหางานได้ หรือว่าถ้าเป็นเด็กเรียนจบนะครับ สมมติว่าทางบ้านเนี่ย คือไม่ได้เป็นทุกบ้านนะ แต่สมมุติให้ฟังว่า สมมติว่าเรียนจบปุ๊บเขาจะตัดหางเราปล่อยวัดเลย เขาไม่ช่วยแล้ว เด็กที่มีเงินเก็บก้อนนี้นะครับ ก็จะสามารถ หางานและเลือกงานที่ดีกว่าได้ มีเวลามากกว่านะครับ ทีนี้คำถามต่อมาที่สำคัญพอกันก็คือ เงินก้อนนี้ ควรจะเก็บเท่าไหร่ ไปดูกันครับ เงินสำรองฉุกเฉินควรจะมีเท่าไหร่ แต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ คุณต้องตอบคำถามนี้ให้ได้ครับ หนึ่งเดือนคุณใช้เงินเท่าไหร่ ค่าอาหาร ค่าเช่าบ้าน เช่าหอพัก เช่าคอนโด ผ่อนคอนโด หรืออะไรก็ตามนะครับ ค่าเดินทาง ค่าเลี้ยงน้องหมาน้องแมว ค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าทุกอย่างที่คุณต้องจ่ายในหนึ่งเดือนมีเท่าไหร่ แล้วก็คำถามที่สองครับ คุณจะเก็บเงินฉุกเฉินไว้สำหรับใช้ชีวิตกี่เดือน ขั้นต่ำที่เขาแนะนำกันทั่วไปเลยก็คือสามเดือน ไอ้สามเดือนเนี่ยผมก็ไม่รู้ที่มาที่ไปของมันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไอ้คำว่าสามเดือนนี่แหละที่ มันเป็นจุดเริ่มต้นของการ ทำคลิปนี้ก็คืออาจารย์ท่านหนึ่งครับที่สอนวิชาการเงินวิชาหนึ่งให้กับผม เขาบอกว่าก่อนที่คุณจะลงทุนอะไรก็ตามเนี่ย คุณจะต้องมีเงินเก็บก้อนแรกให้ได้ก่อนก็คือเงินสำรองฉุกเฉิน ซึ่งก็คือเงินที่ทำให้คุณใช้ชีวิตได้โดยที่ไม่ต้องทำงานอะไรเลยสามเดือน เผื่อไว้เวลาป่วยเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ย ในบทความต่างๆเนี่ยเขาก็เขียนไว้ ก็คือขั้นต่ำเหมือนกันก็คือสามเดือน แต่เขาบอกว่า ในปัจจุบันเนี่ยมันจะต้องเป็นหกหรือสิบสองหรือมากกว่านั้นก็ได้ โดยเฉพาะอาชีพที่มีความเสี่ยงเรื่องรายได้สูงๆ อย่างเช่น อาชีพฟรีแลนซ์ต่างๆนั่นเองนะครับ ทีนี้เท่านั้นมันยังไม่พอครับ ในในสถานการณ์ปัจจุบันมันมีคนที่เขียนไว้ดีกว่านั้นก็คือ คุณอย่าลืมเรื่องค่าซ่อมแซมที่อยู่อาศัยหรืออะไรก็ตามที่มันเป็น ทรัพย์สินของคุณ แล้วก็ค่าที่ต้องดูแลคนในครอบครัวของคุณด้วยนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องดูแลเขา คุณอย่าลืมบวกส่วนนี้เข้าไปด้วยนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือ เรื่องสุขภาพของคุณเอง อันนี้ก็สำคัญเช่นกันครับ ฝากเงินเก็บเงินไว้ที่ไหนดีนะครับ ก็ที่ไหนก็ได้ที่ใช้ได้สะดวกครับ เราก็เลยพูดถึงว่า ต้องเก็บไว้ในสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูง ซึ่งก็ไม่พ้นพวกเงินสดพวกทองคำครับ แต่เดี๋ยวนี้มันก็มีพวกกองทุนที่ถอนได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็พอมีครับ เราต้องศึกษาก็คือพูดง่ายๆว่าเราเก็บไว้ใช้ฉุกเฉินนะครับ เพราะงั้นยามฉุกเฉินเนี่ย เราจะต้อง ถอนหรือเบิกหรืออะไรก็ตามมันออกมาใช้ได้ทันทีครับ นั่นคือเรื่องที่สำคัญที่สุดของเงินก้อนนี้ สิ่งที่ควรระวังเกี่ยวกับเงินก้อนนี้ จริงๆเงินก้อนนี้มันเป็นเงินที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แล้วเราก็ ไม่ค่อยได้มักจะเอามันไปลงทุนอะไร แต่มันก็มีเรื่องที่ต้องคอยดูแลมันเหมือนกันก็คือหนึ่ง อย่าลืมเรื่องเงินเฟ้อนะครับ เพราะว่าถ้าเงินเฟ้อขึ้นมาสามเดือนที่คุณวางไว้มันอาจจะไม่พอใช้ก็ได้ สอง เรื่องฐานะของคุณที่มันเพิ่มขึ้น ผมหมายถึงการใช้จ่ายอะไรก็ตาม ของคุณน่ะที่มันเพิ่มขึ้น คุณก็ต้องไปเพิ่มเงินก้อนนี้ให้มันถูกต้องตามสถานการณ์ปัจจุบัน และเรื่องที่เน้นสุดๆนะครับ ก็คือเรื่อง เวลาที่เราจะมีเงินค่าผ่อนรถหรือผ่อนบ้านหรือผ่อนอะไรก็ตามเพิ่มขึ้นมา คุณอย่าลืมไปบวกในเงินก้อนนี้นะ เพราะนั่นคือค่าใช้จ่ายที่คุณจำเป็นต้องใช้ ในแต่ละเดือน ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคุณ เก็บมาคูณคูณหกเดือนไว้ แล้วคุณจะผ่อนรถเดือนละ หกพัน คุณก็ต้องมีเงินเพิ่มอยู่ในก้อนเนี้ย สามหมื่นหกพัน อันนี้คือเรื่องสำคัญที่ไม่ควรลืม อีกเรื่องนึงครับ อย่าลืมเรื่องค่ารักษาพยาบาลส่วนตัวด้วยนะครับ คำถามพิเศษครับ เริ่มเก็บเงินก้อนนี้เมื่อไหร่ดี สิ่งดีๆครับ ตอนนี้เลยครับ เพราะว่าถ้าคุณมีเงินก้อนนี้ คุณย้อนกลับไปดูข้อดีได้เลยครับ โดยเฉพาะข้อสุดท้าย ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรืออะไรก็ตามนะครับ เงินก้อนนี้จะทำให้คุณได้เปรียบในบางสถานการณ์แน่นอนครับ โดยเฉพาะสถานการณ์ที่ทุกคนวิกฤต เราจะไม่วิกฤตครับ